สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราพาท่านมา ชมที่ดินของเราเองนะคะ ตรงนี้อาจารย์อยู่ที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ เรามีที่ดินแบ่งปันให้แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ 400 ตารางวา 1 ไร่ ถมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เห็นวิวทิวเขาติดถนนโยธาธิการ แล้วก็อยู่ติดกับสถานที่ปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ เส้นตรงนี้นะคะก็วิ่งไปเขาใหญ่ ถนนนี้นะคะ เห็นวิวทิวเขาอากาศดีและบริสุทธิ์สดชื่นค่ะ ท่านใดกำลังมองหาที่ดินแปลงเล็กปลูกบ้านนะคะ เหมาะมากเลยตรงนี้ปลูกบ้านทำสวนเกษตรพอเพียงหรือค้าขายนะคะ เราแบ่งปันให้สำหรับท่านที่ต้องการที่ดิน แปลงเล็ก1ไร่นะคะ ราคาพิเศษค่ะ ติดต่อเจ้าของที่โดยตรงอาจารย์นุนะคะ 081 ค่ะ 919 3952 นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ